สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามลายมือสื่อชีวิตอาจารย์ณัช วันนี้ผมมีเส้นที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้ศึกษากันนะครับ เคสนี้เจ้าชะตานะครับ รับราชการแล้วก็กำลังจะได้โยกย้ายไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับ จะมีลูกน้องบริวารมากมายนะครับ มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน มีชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะเจริญนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดทั้งมือซ้ายและมือขวาให้ดูไปทีละเส้นละเส้นนะครับ วิเคราะห์ถ้าเรามีอาชีพข้าราชการแล้วเรามีเส้นเหมือนเจ้าชะตาเนี่ย เกณฑ์การยกย้ายเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราก็จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ มีเส้นอะไรบ้างเราไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ข้าราชการเนี่ยครับ จะมีเส้นที่ เส้นชีวิตนะครับ เป็นชีวิตเพื่อผู้อื่น ชีวิตเพื่อผู้อื่นเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือชีวิตที่ เส้นชีวิตนะครับ ผมเขียนก่อน เนี่ย จะโยกย้ายออกไปนะครับ ไกลจากถิ่นฐานเดิมก็คือเป็นชีวิตที่ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นนะครับ เส้นที่เด่นๆนะครับ ที่โยกย้ายแล้วจะเจริญก็คือ เส้นวาสนา นะครับ เส้นสีเขียว เส้นวาสนา เนี่ยฮะ ขึ้นไป นะครับ บอกเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินชีวิตที่เจริญขึ้นนะครับ เส้น อีกเส้นหนึ่งที่บอกว่าการโยกย้ายเนี่ย จะต้องไป ควบคุมนะครับ ลูกน้องบริวารมากมาย แล้วลูกน้องต้องเชื่อฟังเขาเชื่อฟังเนี่ย ต้องมีเส้นเส้นนี้นะครับ ใครเป็นข้าราชการที่มีลูกน้อง ต้องมีเส้นอิทธิพล นะครับ ก็คือเส้นนี้ เขาเรียกเส้นอิทธิพล การโยกย้ายเนี่ยไปควบคุมนะครับ เจ้าชะตา จะไปควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยนะครับ จะไปดูแลเรื่องการเงินหมุนเวียน เงินจำนวนมากนะครับ ก็ จะมีเครื่องหมายการเงิน เครื่องหมายลักษณะนี้จะแปลเป็นอิทธิพลให้ลูกน้องหรือให้ใครหาเงินให้ก็ได้ถ้าทำธุรกิจนะครับ แต่ถ้าเป็นงานราชการเนี่ย ก็จะบอกเรื่องเกี่ยวกับ การไปดูแลเรื่องการเงินก็ได้นะครับ การ นี่ครับ การโยกย้าย ไปสัมพันธ์กับเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศนะครับ นี่ที่ผมบอก นี่ฮะ มีเครื่องหมายบุญทุนเดิมในอดีตนะครับ แล้วจุดนี้ นะครับ เราก็จะเป็นดอกจันอยู่ตรงนี้ แสดงว่า จะมีชื่อเสียง นะครับ ในเรื่อง เอ่อเกี่ยวกับการเงิน นะครับ อ่ะ การที่จะเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานได้นะครับ จะต้องมีเส้นคุ้มกันนะครับ ก็คือเส้นนี้ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะครับ เส้นสีม่วง ทั้งหมดเนี่ย เส้นคุ้มกันบอกถึงครอบครัวคอยส่งเสริมก็ได้ผู้ใหญ่นะครับเจ้านายหัวหน้านะครับคอยช่วยเหลือสนับสนุนคอย support เราคอยผลักดันให้เติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับถ้าใครมีเส้นลักษณะนี้เยอะๆเนี่ย ก็จะบอกว่า ชีวิตเนี่ยก็จะมี ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ นะครับหรือ เจ้าชะตาท่านนี้ครับถ้าเจ็บป่วยอุบัติเหตุหรืออะไรเนี่ย เป็นเส้นมหาอุดก็คือจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือจะคุ้มครองปกปักรักษานะครับ อ่า อีกเส้นหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ การเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยเราเนี่ยครับต้องมีเส้นนี้ด้วยนะครับก็คือเส้น มานะพยายามนะครับก็คือเจ้าชะตาเนี่ย น่าจะมีความตั้งใจหรือพยายามค่อนข้างสูงนะครับก็คือ ทำกิจการงานแล้วเป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชาเนี่ย ผู้บังคับบัญชาก็จะส่งเสริมสนับสนุนดีนะครับ อ่ะเราไปดู มือขวาดีกว่านะครับก็จะเหมือนกัน ชีวิตข้าราชการเนี่ย ทั้งสองมือจะเหมือนกันเลยเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะครับคนที่อาชีพข้าราชการที่เป็นข้าราชการ ก็จะมีเส้นชีวิตที่ นะครับ ออกไปไกล ไกลบ้านนะครับก็คือยกย้ายออกไปนะครับ มีเส้นวาสนานะครับ เส้นนี้ก็คือวาสนาจาก เส้นวาสนานะครับ มีเส้น ความมานะ ความเพียรนะครับพยายาม นะครับเส้นอิทธิพล บังคับบัญชาลูกน้องนะครับ ก็คือต้องมีเส้นนี้นะครับ อ่า เส้นผู้ช่วย นะครับ เส้นคุ้มกันอ่าเราไปดูเหมือนกันจะคล้ายๆกันทั้งสองมือนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ดูก่อนแล้วก็อธิบายทีเดียวนะครับเส้นคุ้มกัน เนี่ย นี่นะครับเขาเรียกเส้นคุ้มกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือผู้ใหญ่นะครับ อ่าผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับใครมีเส้นคุ้มกันเกิดบนนี้นะครับ อ่าพอดูเส้นวาสนาเนี่ย แนบเครื่องหมายการเงินด้วย นะครับ ผมตรวจดวงนี้เหมือนเป็นดวงโชคลาภนะครับตรงกับแพทเทิร์นรางวัลที่หนึ่งก็คือมีวาสนาจากเนิน รวดเร็วนะครับ พุ่งขึ้นไป แล้วก็มีเครื่องหมายการเงินก้อนใหญ่นะฮะอย่างเงี้ยก็มีโชคลาภใหญ่ๆด้วยนะครับแพทเทิร์นดวงชะตาเกิดจะตรงกับรางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือ เส้นรุ่งเรือง นะครับเส้นรุ่งเรือง ก็คือเส้นที่ตัดลาดวาสนาเนี่ยเส้นรุ่งเรือง นะครับ เส้นรุ่งเรือง เจ้าชะตาเนี่ยนอกจากรับราชการนะครับ บนมือเนี่ยยังมีเส้นการทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะครับถ้าดูเนี่ยเห็นไหม มีธุรกิจ อ่าลักษณะอย่างเงี้ยเป็นเครื่องหมายธุรกิจการค้าธุรกิจไปสัมพันธ์กับอะไรครับบริเวณนี้เขาเรียกเนินหลักฐานนะครับ ก็จะมีกิจการนะครับที่เกี่ยวกับหลักฐานก็คือธุรกิจ ให้เช่าหรือธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ เราดูว่า สิ่งที่ ผู้ใหญ่สนับสนุนดูได้อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะครับ กากบาทตรงนี้ก็คือ ผู้ใหญ่นะครับญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวสนับสนุนส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการเงินตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าดูข้างล่าง ลูกน้องเชื่อฟังเนี่ย เห็นไหมฮะมันก็จะมีกากบาทอยู่ตรงนี้ กากบาทอยู่ข้างบนญาติผู้ใหญ่นะครับอยู่ข้างล่างเนี่ยก็คือญาติผู้น้อยก็คือลูกน้องลูกน้องตัดเส้นอิทธิพลนะครับแปลว่า บริวารเนี่ยจะเคารพนะครับเชื่อฟังนะครับมีอำนาจในการบังคับบัญชาลูกน้องบริวาร นะครับ อ่ะเราไป ทบทวนกัน นะครับทั้งสองมือ การโยกย้ายเนี่ยเมื่อชีวิตนะครับเจ้าชะตาเนี่ยมาถึงจุดที่ขึ้น ชีวิตเนี่ยจะเด่นๆอยู่สองช่วงอายุก็คือ เนี่ยนะฮะ ช่วงแรก อ่า บริเวณนี้เขาบอกว่า ชีวิตค่อยๆเติบโตขึ้นโยกย้ายแล้วจะเจริญขึ้นนะครับ อีกช่วงก็คือเมื่ออายุมาถึงจุดขึ้นของเส้นสีเขียวเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คือจุดนี้การโยกย้ายเนี่ย เส้นวาสนาบอกตำแหน่งระดับสูงนะครับ ไปสัมพันธ์กับ บุญในอดีตนะครับ แล้วก็เส้นสีม่วงเนี่ยบอกเรื่องอิทธิพลนะครับ มีอิทธิพลในการบังคับบัญชาไปคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะจุดที่ขึ้นเนี่ย ถ้าเราอ่านเส้นบรรยายเนาะมันก็โยงหาเงินครอบครัวแสดงว่าการโยกย้ายเนี่ยไปดูเกี่ยวกับเรื่องอสถานที่โบราณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมี เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเกี่ยวข้องนะครับลักษณะนี้คือคือเกี่ยวกับหน้าที่การงานไปดูแลสถานที่สำคัญสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ สถานีเกี่ยวกับเรื่องอ การเงินด้วยนะครับ ทั้งสองมือเลยนะครับใครมีเส้นวาสนาแล้วก็มีเครื่องหมายการเงินลักษณะนี้ก็จะบอกว่าได้เงินก้อนใหญ่ๆเมื่อถึงช่วงอายุนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจศึกษาในศาสตร์ลายมือนะครับ ถ้าชอบก็สามารถกดติดตามนะครับ เข้าไปดูวิดีโอคลิปเก่าๆมากมาย สามารถติดตามผมได้ทางช่องทาง YouTube Facebook TikTok อาจารย์ณัชลายมือสื่อชีวิตนะครับ หรือติดต่อผมนะครับ สแกน คิว อาร์ Code พิมพ์หรือพิมพ์ไลน์นะครับ ช่องทาง ไลน์ แอท palmistry ยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ